โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผม เอฟ แอล เค นะครับผมอ่าตอนนี้จะมารีวิว deck inbox ของมังกรกาโอครับ แต่ inbox นี้เร็วฉับไวให้ไวที่สุด โอเค คือมาแรปกันเลยนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักความสามารถกันแล้วนะครับผมถ้าใบแรกครับ การปกป้องของบัสของผมดากอนทิเตอร์มังกรกาโอครับผม อ่าติกใบนี้นี่มี skill เพิ่มคือดีมากนะ Overthrow ครับผม ใช้ได้สองครั้ง ดีมากครับ ขออ่านแค่ชื่อนะ อันนี้ไม่ได้เรียงตามการนะ มังกรสุริยัน Overturn เบลดากอนครับผม อืม แจ้งไนเกส มังกรสุริยันขั้นสูงสุด อ่าบาโซเลครับ ติครอนะ ร่างสูงสุด แล้วก็มังกรผนึกไอ้มังกรผนึกสวรรค์ ผู้แวววาว อาโทล่าเล็กเซอร์ครับ จิตรกร จิตรกรแห่งละครเงาทีรูเอล โอลิว่าไอโอลิวานะครับ กอชานอลเพื่อการเคลื่อนที่ของไทบี ทาคาวัสการ์ดนะครับผม อ่านชื่อยากหน่อย โอเค คือคลิปนี้เดี๋ยวไม่อ่านชื่อความสามารถของการ์ดแต่ละใบ เพราะทุกคนน่าจะรู้กันและอย่างหนึ่งคือ มีช่องไหนช่องที่ทำไปแล้วด้วย คือผมไม่ได้ไม่พูดเรื่องนี้นะครับ คือเราแค่จะบอกชื่อแต่ละตัวอยู่ในบล็อก ให้ทุกคนไปหาศึกษาและซื้อกันเอง อ่ามังกรเทพดาราสูงสุดของโซดีแอคครับโนวาครับ ลำดับแห่งสายฟ้าครับ บิเลียสเปียครับ เอ่อไปนี้รู้สึกว่ามันมีตัวเก่านะ แต่คือตัวที่ออกใหม่คือความสามารถเก่งมากนะ มี double ด้วย โอ้ นี่ผมต้องการใบนี้เลยครับ ในการเล่นซีซั่นหน้าครับมังกรราชันห้าเขานะครับผม เอ่ออะไรเขานะ <laughs> มีอะไรเขา เป็นการโอมิลอดนะครับ อ่าราชันมังกรห้าเขาครับดำ เอส ดี ครับ จงมารผู้ไอผู้ล้มมาทั้งเจ็ดครั้งเอสโมได โอมิลอดนะครับ ผู้ติดตามยามิเกโดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผู้ติดตามของวิคาซึจิ อ่ากากาอะไรวะกา กาซาลาโบรัสเออเฮ้ย โอ้โหใบนี้ใบเด็ดเลยครับฐานทัพ ฮีโร่เอ่อฐานทัพแห่งที่สองของดาร์คฮีโร่ครับ เอาไว้เล่นของหน้าได้นะ เก็บไว้ เพราะว่าคุ้มมาก โอเคครับผม ดากอนอาร์มครับผม ซอสบิงไอ้สบิก อ่า เอาไว้ใช้กับแจ็คนายบิ๊กหรือบิ๊ก อัศวินแห่งนั้นชำระกำเนิดใหม่ครับ โอไอโอ โอกรีรอสดากอนครับเมลาเมลาเบตครับผมอินาซึมะอ่าเมลาเบตนาซึมะ ดิโซโทโนเนมิ อะไรวะนิโทโทเรเมียครับผม แล้วก็ไปต่อไปครับ รีบๆนะ คือได้ไปทำคลิปต่อ <laughs> มีคลิปหลายคลิปเลย นักรบอ่านักรบเครื่องแบบครับไซยาเฟีย วินนิ่งวิงครับผม แล้วก็อัศวินแดนชำระผู้กำเนิดใหม่ครับผม ขอใส่พูดนะครับ จริงๆไม่มีผู้นะครับผม Silver Star Dragon ครับผม ต่อไปคืออัศวินแห่งแดนชำระกำเนิดใหม่ครับผม คอสโบดราก้อนครับ ทางเดียวหนีพ้นความตาย อ่าโอเค ดาโกเมน อ๋อ ดาโกเมมอรี่แห่ง ลึกถึงแห่งมังกร อ่าไม่ดีนะ ไม่หมดแห่งความ พินาศเจริเตอร์ ยูอาเทเดอร์เอ้ย ไปช่างแม่งเถอะเอากูรีบ <laughs> คือเอาของมารีวิวก็เสร็จแล้วก็จะปล่อยต่อนะ คือรีบมาก อ่า ตารางไอ้ ตำราครับผม ตำรา ตำรามนตรา อัพมาเดล แล้วก็โอเวอร์พิเศษ ไวรัสบัสเตอร์ อ่า ทีแปด ไอ้สแตนเดอร์จีเอ สเตอร์ สเตอร์เจียน อ่า โอเค สเตอร์เจียน โอ้โห ลืมชื่อว่ะ ไม่อ่านยากชิบหาย กูนี่แหละ อ่านไม่ออก <laughs> เออ ขอโทษที อาซาอาส เอ่อ ต่อไปครับ สุดยอดมังกรก่อเหล็กครับ โอเวอร์เทิร์น นำ ดัมบังเกอร์ดราก้อนครับผม แล้วก็ไม้ตายครับผม บอลดราก้อน บอลบัสเตอร์ครับ อ่า แกนโบ มีการอ่านถึงแกนโบนะครับผม เอาง่ายๆนะครับ คือเราไม่อ่านเทคนะ เพราะว่าหนึ่งมันมีเทคบอกอยู่แล้ว คือทุกคนไปซื้อแล้วไปหาข้อมูลได้นะ เพื่อคุณให้พัฒนาและ ต่อไป โอเคครับ เชื่อสู่อนาคตบาลบัสฟิวเจอร์คอร์สครับผมมาใบนี้ แล้วก็ อะบัดดี้เอ็กคอร์ส ไป ฟิวเจอร์ฟอร์ส ดี เอ็กซ์ ครับผม ปลดปล่อยฟิวเจอร์ฟอร์สเดี๋ยวนี้ซะ จากสู่อนาคตแจ็คไนท์ เกนเทน อะไรวะ เกนเทรนเหรอ โอ้ ไม่ตายสินะ แจ็คไนท์ เจน เอ่อ เจเนซิก เมทัลไรเซอร์ โอ้ ต่อไปครับ ผู้ปลดปล่อยแห่งไอเวนแห่งแดนชำระครับผม คอสซอสดากอนครับผม แล้วก็แจ็คไนท์ครับผม แจ็คไนท์สเตทิว แล้วก็โอ้ย Into the เอ่อ Form Turn เฮ้ยใบสุดท้ายแล้วครับ คือตอนนี้คือรีวิวของให้เร็วมาก แล้วก็คือให้ไวๆที่สุด ของกล้องมันยังไม่โฟกัสด้วยนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เอ้ย ไปสบายคือเลยครับผม อ้าว ได้แล้วครับผม ผมเชื่อสู่อนาคตบาร์บัสฟิวเจอร์คอสนะครับผมมาได้มาเพิ่มนะ คือถ้าคุณหาใบนี้เพิ่มก็หาได้นะครับ แต่ร้านแนะนำคือซื้อขายระมัดระวังด้วยครับ ในกลุ่มนะครับ Buddyfight ขอเตือนไว้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็ บอกไว้อย่างคร่าวๆครับ เพราะว่ากลัวน้องๆซื้อของกันผิดกันด้วย ก็ระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดก็อยู่บ้านแล้วก็เล่นการ์ดออนไลน์ทาง Discord ได้นะครับ ผมอาจเจอผมก็ได้ทำคลิปด้วย โอเคครับ คลิปนี้ขอมีแค่นี้ครับผมครับ คลิปนี้ก็ทำให้ไวที่สุด อ่านแค่ชื่อนะ การ์ดต่อไปอ่านชื่อเหมือนเดิมแต่เราจะทำความรู้ที่หลังนะครับผม เดี๋ยวหาคนที่มีความรู้ก่อน โอเค goodbye สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ bye ไว้เจอกันนะครับ bye